สวัสดีครับผม SIX studio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง eternals ฮีโร่พลังเทพ ภายในเวลา สาม นาที เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ห้า เต็ม สิบ eternals เป็นหนังที่จะเรียกว่าสนุกก็ไม่สนุก จะเรียกว่าไม่สนุกเลยก็ไม่ได้ เป็นหนังที่รู้สึกว่าฉีกจากหนังฮีโร่มาเวลทุกเรื่อง ตั้งแต่ที่ผมเคยดูมาแล้ว อาจจะเป็นเพราะผู้กำกับเอ่อโคอี้เจาด้วยมั้งที่เคยกำกับหนังรางวัลมาก่อน พอมากำกับหนังเรื่องนี้มันรู้สึกว่าเหมือนหนังชีวิตรักของเอ่อเทพเจ้าที่ลงมาจุติบนโลก แล้วก็เอ่อดำเนินชีวิตมาหลายพันปีจนเกิดเรื่องขึ้น แล้วมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อมาแก้ปัญหา ฉากรักนี่มีมากกว่าหนังมาเวลทุกเรื่องที่ผมเคยดูมาแล้ว ถ้าตัดออกได้สักครึ่งหนึ่งนี่ผมว่าจะดีมากเลย หนังจะได้กระชับขึ้นด้วย สไตล์การเล่าหนังมันทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันแปลกต่างแปลกตาตาไปเลยตั้งแต่มุมกล้องเอยบทตัวละครเอยมันอืดมันเฉื่อย แต่ก็ยังดูแล้วจนจบอ่ะ สู้กันสักแป๊บนึงปุ๊บ คุยกัน หาพวก สู้กันต่อ คุยกัน หาพวก เอยจนมาเฉลยปมช่วงท้าย แล้วก็สู้กัน แล้วก็เอยขยี้ขยี้จนต้องเป็นเหมือนหนังชีวประวัติของเอ่อเทพเจ้าละมันไม่เหมือนหนังมาเวลอะมันโดดมาจริงๆอะส่วนข้อดีก็คงจะเป็นแบบนี่แหละมั้งเอ่อการปูทางจักรวาลของหนังมาเวลอะพอเรื่องนี้ฉายปุ๊บโอ้จักรวาลมันกว้างขึ้นไปอีกแบบ สุดๆเลยธานอสนี่คือดอยกระดอยไปเลยอะเอาเรามาพูดถึงเอ่อการแสดงของนักแสดงที่สวมบทบาทตัวละครบ้างนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าการที่มีตัวละครเยอะในหนังเรื่องนึงอ่ะการเกลี่ยบทบาทมันจะยากและมันอาจจะยากกว่าอเวนเจอร์ด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างน้อยๆพวกนั้นก็มีภาคแยกเป็นของตัวเองมาก่อน ก่อนจะมาเป็นอเวนเจอร์แต่โคอี้เจาแกรับมือปัญหานี้ได้ค่อนข้างจะโอเคเลยผมว่า ตัวละครที่ควรจะเด่นก็เด่นเพราะมันเป็นตัวดำเนินเรื่องนะไม่เด่นก็ไม่ได้ละแต่ตัวอื่นๆมันก็ไม่ใช่ว่าจืดจางหายไปเลยอ่ะมันก็พอจดจำได้บ้างว่าตัวไหนมีความสามารถอะไรยังไงบ้าง คนที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่เลย พี่หมี ฉากตบแกนี่สุดยอดเลย ขอโทษครับสปอยไปหน่อยหนึ่งแต่มัน <laughs> มันรู้สึกตัดใจอ่ะ <laughs> คนที่สองแองเจลิน่า โจลี่ บทแกอาจจะแบนๆไปหน่อยแต่ก็แกก็ยังเล่นออกมาดูดีนะผมว่า คนอื่นๆก็ดีตามมาตรฐานของหนังมาเวลอะส่วนด้านเนื้อเรื่องนะ ผมคิดว่าการเล่นประเด็นตอนสุดท้ายอะมันใหญ่เกินไปอะผมว่าเอาแค่สู้กับเอ่อตัวละครอีกตัวหนึ่งให้สุดๆก็พอแล้วไอ้ประเด็นนั้นอะที่จะทำให้โลกมันพินาศอะเอาไว้ในอเวนเจอร์ภาคต่อไปอะผมว่ามันจะดูดีแล้วโอเคกว่านี้มันเหมือนกับยัดยัดมาเต็มที่เกินไปสำหรับหนังเรื่อง eternals อะนะ ผมอาจจะกลางๆนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ แต่สำหรับหลายๆคนหรือคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ อ๋อสุดท้าย ผมว่ากำไรของเอ่อพ่อชางชีอะรู้แล้วมาจากไหนครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณครับ